คุณเรามีตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะ กด เค ที บี Bank พี่ <laughs> นิพนธ์ไม่เห็น <laughs> เนี่ยของม่อนกด เค ที บี กด K-Bank อืม อ่ะ มา สวัสดีค่ะ พี่นิพนธ์ค่ะ
ครับดีครับ
ค่ะ หิว กินแอปเปิล เอมวี่ เอ็นเว่ กินของแพง พี่ เขาบอกว่าฟังพี่นิพนธ์แล้วปลง
ครับ
ไปเที่ยวดีกว่า ปลง
คือบ้านเราเนี่ยจะมีนักเก็งกำไรเยอะนะฮะ
ค่ะ
ตลาดแบบนี้มันไม่ใช่ตลาดเก็งกำไรฮะตลาดเก็งกำไรเนี่ยมันต้อง ต้องประกอบไปด้วยนะครับ ผู้เล่นมากๆนะฮะแล้วก็เงินเยอะๆนะฮะ
ค่ะ
ตัวนู้นก็ขึ้นตัวนี้ก็ขึ้นเปลี่ยนตัวเล่นได้ตลอดอันนี้เป็นตลาดเก็งกำไรนะครับ
อืม
ซื้อเช้าขายบ่ายซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้วันสองวันขายนะ อ่าแต่ ทิศทางของ อินเด็กซ์ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตลาดที่สามารถเก็งกำไรนะครับ
อืม
ในขาขึ้นได้มูดนี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่นะครับ
ค่ะ
การเรียกเขาเรียกเรียกคนเข้ามาในตลาดเพื่อที่เขาจะขายของนะฮะ
ค่ะ
สภาพก็คือว่าจะลากขึ้นไปลากขึ้นไปลากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีกลุ่มแรกเข้ามากลุ่มแรกอ้าวมาก็จะไปชวนกลุ่มที่สองอ้าวเราเข้าตลาดหุ้นดีนะ
ค่ะ อืม
เข้ามามันกำไรดีพอซื้อตัวไหนก็ได้ไม่ต้องใช้วิชาเลยเลยนะฮะ
ค่ะ
สภาพแบบนั้นมาผ่านไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นตลาด เจ้าเนี่ยเขาก็ขายหุ้นออกไปเอากำไรออกไปหมดแล้วล่ะนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะคนที่ติดอยู่นะครับก็พยายามที่จะมาแก้นะเราจะเห็นว่า ก็หุ้นจะมีหุ้นขึ้นเป็นรายตัวนะครับไม่ได้ขึ้นยกกลุ่มแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
พอทำมาพักหนึ่งก็ปรากฏว่าอ้าวไอ้คนที่มันมีเงินน่ะที่เป็นรายย่อยมันก็ถูกกินไปหมดแล้วอะนะฮะ
ค่ะ
ทำไปมันก็ติดเองก็หาก็พยายามหาวิธีนะครับคือในตลาดหุ้นจะมีคนที่ยังรู้จักตลาดไม่ครบนะฮะ
อืม
แล้วก็คิดว่าจะทำหุ้นขึ้นไปได้เนี่ยนะครับแล้วก็คนจะมาซื้อนะครับแต่ลืมดูว่าใครจะมาซื้อคุณล่ะคนเขาไม่มีเงินกันหมดแล้วนะฮะคนที่จะเข้ามาซื้อหุ้นราคาสูงๆอ่ะก็จะเป็นพวกที่มีประสบการณ์น้อยนะฮะในตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็มาปีห้าหกหมดแล้วตาม เขาเรียกไซเคิลของเศรษฐกิจนะครับมันก็ไม่มีจะเอา
ค่ะ
จะไปหลอกใครได้อีกแล้วนะพอทำไปเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะติดเอง
อืม
นะครับคือตลาดมันวายไปตั้งหลายปีแล้วก็ติดเองนะครับ คราวนี้มันจะมีหุ้นอีกประเภทหนึ่งที่มันเป็นหุ้นลงทุนของนักลงทุนระยะยาวเนี่ยแบบนี้เขาซื้อหุ้นหุ้นแบบว่าซื้อแล้วเขาไม่ได้ขายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่
ซื้อก็ถือไปเอาเงินปันผลไปมันก็จะมีหุ้นประเภทหนึ่งหุ้นพวกนี้มันก็ยังอยู่ในตลาดได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่เขาเรียกหุ้น defensive stock นะครับเป็นหุ้นที่
อืม
มีความสามารถในการแข่งขันสูงนะครับสามารถผ่าน อุปสรรคในภาวะเศรษฐกิจที่ซึมนะครับเศรษฐกิจที่ไม่ดีมันมีหลายแบบนะครับมันมีทั้งตัว M ตัว V ตัว L นะฮะพอดีเศรษฐกิจเราของโลกส่วนใหญ่มันเป็น L นะ
ค่ะ
คือคือประเทศที่ฐานะเศรษฐกิจดีอย่างบ้านเรานะครับ
อืม
ก็เดินมาถึงจุดก็คืออ่ะมีเงินแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรขายนะครับ ก็มีปัญหากัน โดยโดยโดยเรื่องของ การที่กระจายรายได้อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเทศอย่างเราเนี่ยมันก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับแต่ตลาดหุ้นมันก็จะไม่ได้ หวือหวานะครับของมันก็จะแพงคอนโดก็จะแพง
อืม ค่ะ
นะครับ ราคาหุ้นก็จะแพงนะฮะก็เรียกแพงไปถือว่า พี อี มันสูงนะฮะในขณะที่อนาคตก็ไม่ได้ร้ายแต่ก็ไม่มีการเติบโตของกำไรนะฮะ
ค่ะ
ตลาดมันก็จะซึมนะครับ
อืม
ซึมคราวนี้ก็ถ้ามันเจอปัจจัยลบๆแรงๆนะฮะ มันก็จะลงแรงนะครับ
อืม
ส่วนหุ้นที่เป็นเป็นหุ้นที่พวกนี้เพราะฉะนั้นตลาดที่หุ้นที่อยู่ได้ตอนนี้เป็นหุ้นที่มีเงินจากพับลิกมาซื้อนะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นอีกประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าหุ้นเจ้าเนี่ยหุ้นเจ้าหมายถึงว่าหุ้นที่ยังไม่ได้กระจายออกไปยังกลุ่มนักลงทุนให้ครบทุกกลุ่มนะฮะอาจจะเป็นหุ้นขนาดกลางหรือขนาดเล็กอาจจะพื้นฐานดีนะครับแต่อาจจะมี
ค่ะ
จุดบอดบางจุดนะฮะจุดบอดก็คือ
ค่ะ
อาจจะมี โน้ตฮาวมีอะไรก็แล้วแต่แต่โน้ตฮาวก็อยู่ที่เจ้าของคนเดียวอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
การที่คนจะเข้ามาร่วมทุนมาซื้อหุ้นเยอะๆเขาก็กลัวว่าคุณจะทิ้งบริษัทไปเงี้ยมันก็จะเรียกว่าหุ้นเจ้านะฮะพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
ดีนะครับแต่เป็นหุ้นเจ้านะฮะ หรือหุ้นที่ดีในช่วงจังหวะหนึ่งยังไม่มีคนเข้ามาแข่งขันนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
พอหุ้นแบบนี้มันก็ยังมันก็ยังหาทางลงกันอยู่ว่าจะลงยังไงนะครับพวกนี้ก็จะขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาตามกระแสนะครับก็จะขึ้นมานานพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่รู้จะลงยังไง
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มหักหัวลงกันนะครับ
อืม
อันนี้ของเราอ่ะ เราก็จะต้องรู้นะครับที่นักลงทุนรายย่อยส่วนใหญ่อยากรู้ว่าซื้อตรงไหนขายตรงไหนนะครับ
ค่ะ
โดยปกติแล้วถ้าเป็นลักษณะแบบ วันนี้พรุ่งนี้อะไรเงี้ยวันต่อวันอันนี้ไม่รู้หรอกนะครับแต่ถ้าอยากรู้วันนี้ตัวไหนวันนี้ตัวไหนวันนี้ตัวไหนอย่างเงี้ยมันยังพอพอทำได้นะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราจะซื้อหุ้นเราก็ซื้อหุ้นตอนที่มันลงมาที่ต่ำนะครับอย่าไปซื้อตอนขึ้นนะครับอันนี้เป็นหลักของการลงทุน
อืม ค่ะ
ของคนที่ลงทุนแล้วไม่ขาดทุนต้องบอกว่าไม่ขาดทุนแน่นอน
อืม
ภาษาของเราเราก็จะรู้ว่าไอ้ตูดอยู่ตรงไหนตูดอยู่ตรงไหนเลยถึงนองเนี้ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นตูดเล็กหรือตูดใหญ่อะไรเนี่ยนะครับ
อืม
ตูดเล็กก็ไม่ถึงว่ามันเป็นจุดต่ำในระหว่างทางที่ยังลงต่อไปอีกนะฮะมันก็จะเป็นตูดเล็กๆมันยังลงไม่จบหรอกนะครับแต่มันก็ใกล้แล้วอะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ
นะครับหรือว่าถ้ามันเป็นขาขึ้นเนี่ยพอมันย่อลงมาแล้วก็มันมีบริเวณแบบหนึ่งนะฮะอันนี้เข้าไปซื้อได้มันก็ต้องบอกว่าเออถ้าจะเข้าไปซื้อเนี่ย มันต้องไม่ดูดอะไรอย่าง พี ที แอล นะฮะผมยกตัวอย่าง พี ที แอล เลยนะฮะ ไอตัวที่รับใหญ่ของมันเนี่ยมันอยู่ที่ อยู่ที่ สิบสามจุดเก้า นะพอมันหลุดลงมาปั๊บเนี่ยแสดงว่ามันก็จะมากลับในกรอบ สิบสามจุดเก้า ที่มันขึ้นมาจาก สิบจุดเก้า แล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะซึมลงไปแถวๆนั้นนะครับหุ้นขาลงอะไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะแต่โอกาสที่พลาดมันจะมีตอนที่พอมันเด้งขึ้นมาแล้วเราขายไม่ทันเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นมันจะลงไปอีกห้าสิบตังค์อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับมันไม่เหมือนหุ้นขาขึ้น
อืม
เราขายไม่ทันมันย่อลงไปยังไม่หลุดโลไม่ทำนิวโลเนี่ยมันก็จะขึ้นมาบริเวณที่เราเราถืออยู่ได้นะฮะแต่หุ้นขาลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลามัน rebound เนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่าจะ rebound ถึงไหนนะฮะบางทีแค่ space เดียวแล้วมันไม่ถึงพอผ่านไป ผ่านไปแค่ห้านาทีนะมันลงไปสี่ห้า space ละเราก็จะไม่ขายเราก็จะติดยาวอันนี้ต้องต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนั้นเขาก็จะดูว่าหุ้นมันเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่ขาลงเมื่อไหร่นะครับขาลงเนี่ยไม่ใช่เล่นไม่ได้หรอกนะฮะถ้ามันลงพร้อมกันทั้งตลาดอันนี้มันเล่นได้แต่ถ้ามันลงเป็นรายตัวเนี่ยมันอย่าไปเล่นเลยเล่นลำบากมากนะครับ
ค่ะ อืม
นะครับ ส่วนหัวอย่างผมดูนะครับผมดูดูแบบว่า จุดขายหุ้นที่ดีที่สุดนะเขาเรียกบริเวณที่มันเป็นหัวนะฮะ
ค่ะ
ผมว่านะ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยเชียร์กันไงผมว่ามันหัวไปแล้วนะ
อ๋อ ได้ ๆ พี่
ผมว่ามันหัวไปห่วงแล้วนะฮะ
อืม
คือคือผมเรียกว่าหัวของผมนะฮะ
ค่ะๆ
นะครับแถวแถวที่ขึ้นไปล่าสุดนะครับ
อยาก อืม
ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบเนี่ยผมว่าเป็นหัวหนึ่งแล้วล่ะนะฮะ นะครับแล้วหัวเนี่ยมันมีข้อกำหนดว่านะครับถ้าลงมาเนี่ยอย่าหลุดห้าบาทห้าตังค์นะ ถ้าหลุดห้าบาทห้าตังค์เมื่อไหร่มันจะเป็นขาลงเลยนะเพราะมันโชว์หัวไปละ เพราะฉะนั้นอาการที่จะมองว่าจะไปหกบาทไป
ค่ะมัน อา
ไปเอ่อไปสิบบาทอะไรก็มองได้เท่านั้นแหละแต่ในทางเทคนิคมันบอกว่า ตอนนี้มันสร้างหัวอยู่นะ
มันอาจจะย่อ
นะครับ อ่ามันอาจจะย่อลงมาแล้วก็โดยเฉพาะเอาหลุดเลยห้าบาทห้าห้านะฮะถ้าปิดต่ำกว่าห้าบาทห้าห้าแล้วโดยเฉพาะถ้าหลุดแล้วมีวอลุ่มด้วยนะครับ
อืม อืม
นะครับอันนี้การลงไปห้าบาทห้าตังค์เนี่ย ก็คือเราต้องไปดูว่ามันจะมีตูดหรือเปล่าเพราะว่ามันไปสร้างหัวไว้นะฮะ
อืม
ห้าบาทเจ็ดสิบนั้นต้องถือว่าสร้างหัวไว้เลยนะ นะครับเพราะนั้นก็ต้อง
แล้วแพตเทิร์นมันรูปแบบมันเป็นอะไร
ประเทศนี้ก็เข้าซื้อไม่ได้เลยตอนนี้ยังเข้าซื้อไม่ได้เลยนะครับ
อืม เออ
ถ้าบริเวณของห้าบาทเจ็ดสิบไม่ใช่หัวนะแล้วก็ซึมลงแบบนี้อันนี้ซื้อได้
ถ้าเราซื้อ ห้าบาทล่ะ
แต่พอดี ไออาร์ พี ซี เนี่ย
ค่ะ
ซื้อห้าบาทเนี่ยนะผมว่ามีโอกาสด้วย
อา
ผมว่ามีโอกาสนะ
เพราะจะซื้อ
นะครับ
จะซื้ออยู่
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะขึ้นจากห้าบาทห้าห้าตังไปหกบาทนะมันก็จะขึ้นไปสร้างหัวแน่นอนเลย
กำลังรอ ค่ะ
ภาพแบบนี้นะฮะ
ซื้อแน่ ๆ เลย รอซื้อแน่ ๆ ห้า บาท ไม่ได้เชียร์นะ <laughs>
ห้าบาทจะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อเพราะมันสร้างหัวนะครับ
ค่ะๆ
อันนี้ยกให้ดูตามตัวตามทฤษฎีเราเลยนะครับ
อืม
มีตัวเถ้าแก่น้อยเถ้าแก่น้อยนะฮะ
ได้ เถ้าแก่น้อยเอาหุ้นแบบตก ๆ ระห่ำ ตอนนี้อะพี่ เนี่ยโดนเลย โอ้โฮ สองบาทห้าสิบเลย
ถ้าแก่น้อยเนี่ยนะครับ ถ้าใครเรียนมาไปดูนะครับตามระบบนะฮะ
ค่ะพี่
ตามระบบนะเถ้าแก่น้อยสร้างหัวไว้ที่ยี่สิบเก้าบาทสลึงนะฮะเมื่อวันที่วันที่ สาม วันที่ วันที่สองมีนานะฮะไปดูเลยวันนั้นเป็นหัวละ หัวชัดเจนมากนะครับตามระบบของเรานะฮะ แล้วก็ วันอีกสองวันหลุดลงมาเลยนะครับยี่สิบหกบาทห้าสิบนะต้องคัดล็อตไปละนะ
อือฮึ
พอสร้างหัวนะครับสร้างหัวเนี่ยเถ้าแก่น้อยสร้างหัวเมื่อวันที่ วันที่สองมีนาวันที่สามมีนาเป็นสัญญาณขายนะครับวันที่สี่มีนาเป็นสัญญาณขายนะครับวันที่หกมีนานะครับพอคุณไม่ขายวันที่เจ็ดมีนาปั้งลงละ
ค่ะ อืม อ๋อเดือนมีนาหมดเลย
แล้วก็ลงมาจนถึงวันนี้แล้วเป็นตูดหรือยัง แถวแถวนี้นะมี rebound ต้องบอกก่อนนะฮะ
ยี่สิบเอ็ด บาทนะพี่ อ่ะ
แต่ไม่ใช่ตูด สรุปเลยยังมีตูดนะครับ ยังไม่ได้สร้างตูดให้เห็นนะฮะ
แถวแถวที่
นะครับแสดงว่ามีโอกาสที่จะลงไปอีกอันนี้ทฤษฎีของเราก็บอกว่า ลงไปถึงไหนที่จะบอกลงไปจนเป็นตูดอ่ะ โอเคไหมฮะ
ไม่ใช่ตูด แต่กำลังจดอยู่ <laughs>
ไม่ต้องไปคิดเราว่ามันลงไปถึงไหนนะลงว่ามันลงจนมันสร้างตูดนะฮะ
โอเค ค่ะ
เอาเป็นว่าตรงนี้แถวๆเนี้ยการหลุดสองร้อยวันแบบนี้ด้วยวอลลุ่มมากๆแบบนี้มีโอกาส rebound นะฮะ
อ้าว
แต่ยังไม่ใช่ตูดนะครับ
ค่ะ อืม
รวมทั้งวันด้วยนะทั้งวันนี้ด้วยไม่ใช่นะฮะใครจะไปซื้อนะครับเพื่อเล่น rebound ก็มีสองอย่าง rebound หรือเปล่า
อ่า
rebound แล้วขายทันไหมนะฮะ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเวลาลงแล้วหลุดตัวนี้ลงไปอีกหรือเปล่านะฮะ
อ้าว
ถ้าหลุดลงไปจะไปถึงไหนนะฮะมันก็บอกว่ามาจากไหนก็ไปมาจากไหนก็สามารถลงไปได้ถึงนั่น
สิบา สิบา
มันไม่ใช่บอกว่าต้องไปบอกว่าระหว่างทางเนี่ยมันไปตรงไหนก็ได้แต่ตรงที่มันมีตูดมาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะต้องเข้าไปซื้อถูกไหมครับ
<laughs> ราคาต่ำสุดรอบนี้ ค่ะ โอ้ต่ำ
แต่เรารู้ละมันกำลังเดินลงมาหาตูดมันจะจะตูดที่สิบเจ็ด
ค่ะ
สิบหก สิบห้านะฮะ ไม่มีทฤษฎีอะไรไปวัดราคาได้แต่ถ้าเราใช้ระบบของเราเข้าไปเราจะรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยเขาเรียก
ค่ะ
reversal ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตรงที่มี reversal อ่าเพราะฉะนั้นการจะซื้อหุ้นเพื่อถือยาวนะครับของเถ้าแก่น้อยเนี่ย ต้องรอสัญญาณ reversal ขาขึ้นเท่านั้น นะครับ
ค่ะ
ไม่สามารถเข้าไปซื้อได้โดยทฤษฎีอะไรเลยนอกจากทฤษฎี reversal นะฮะที่เรียกว่า bottom นะหรือตูดใหญ่นะครับ
ค่ะ อืม จุดใหญ่ด้วย
ค่อยเข้าไปซื้อนะฮะ มันก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นมัน rebound ไปยี่สิบสาม ยี่สิบสี่คุณขายหมดแหละคุณต้องขายอย่างเดียว
ค่ะ อะฮะ
แต่ถ้า rebound ได้ถึงยี่สิบสี่เนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วย่อลงมาจริงโอเคตูดอาจจะเป็นยี่สิบเอ็ดวันนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
รอไหมฮะ
เออ
เออมันมันจะต้องดูตามไปเรื่อยๆดูตามไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เรียกว่าหุ้นเสียทรงละนะฮะ
อ๋อ
คราวนี้เราจะมานั่งถามใครอ่ะ ไม่ต้องถามใครหรอกผมว่านะก็ไปเรียนนะครับไปเรียนแล้วก็มันสามารถ เรียนเสร็จแล้วไม่ใช่ไปถึงว่าใช้ได้เลยนะ
อืม
นะครับในในการสอนของเราเนี่ยก็คือว่าคุณต้องกลับไป backtest นะหุ้นตัวไหนเนี่ย
ไปทบทวน
เราเราจะให้หุ้นคุณไปว่าหุ้นกลุ่มเนี้ยมันทำแล้วถ้าคุณจะเอาสักหกร้อยตัวคุณก็กลับไปย้อนดูนะครับใครที่ไป backtest ดูเยอะก็จะรู้อ๋อตัวนี้มันทำตามระบบตัวนี้ทำตามระบบนะ
ค่ะ
เวลาเราเชื่อมั่นนะครับพอมันมีลักษณะสร้างหัวขายก่อนเลย
ต้องฝึกปรือ
นะครับ อย่าลืมว่าเถ้าแก่น้อยสร้างหัวมาตั้งกี่เดือนแล้วฮะสองเดือนแล้วเพิ่งลงเห็นไหมครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าพอสร้างหัวปั๊บแล้วมันลงเลยนะฮะแต่ถ้าเราเชื่อว่าไอ้เนี่ยหัวเนี่ยเราขายแล้วเราก็ออกมาเลยนะครับ
อืม
เราขายไปตั้งแต่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วพอมันลงมา
อืม
ยี่สิบเอ็ดนะฮะเรายังรู้อีกยี่สิบเอ็ดนะยังไม่ใช่เข้าไปซื้อหรอก
ค่ะ อืม
ยังไม่ซื้อคืนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่ใช่จุดที่ซื้อคืนถ้าซื้อคืนก็คือซื้อน้อยๆเพื่อการเก็งกำไรตอนมัน rebound rebound ไปถึงไหนอ่าเรารู้แล้วถึงไหนเราไม่รู้หรอกแต่เรารู้ว่าเราต้องขายให้ทันน่ะ
ค่ะ กำลังนั่งนึกตอนที่พี่นิพนธ์สอนอยู่กำลังเห็นกำลังหาภาพอยู่
คือวันไหนที่ ใช่ ใช่
ภาพตอนนั้น วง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 
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากสำหรับรายย่อยนะฮะ
ค่ะ
นะครับสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนรายย่อยเนี่ยง่ายมากเลยที่จะเรียนรู้เรื่องของจังหวะเข้าหุ้น
อืม
นะครับคุณต้องการเล่นเป็นรอบคุณต้องการ run trend ไปยาวๆนะครับหรือคุณต้องการยิงกำไรสั้นๆนะครับมันจะช่วยเราได้เยอะมากนะครับ ประเด็นผมคิดว่าประเด็นที่เทคนิคเนี่ยนะครับไม่สามารถ cover อ่ะผมผมเรียนอย่างนี้ก่อนว่าเทคนิคเนี่ยฮะสามารถเทคสามารถที่จะ cover index ที่เรียกว่าดัชนีเนี่ยได้ทุกดัชนีนะครับ ตลาดหลักทรัพย์ cover ได้นะครับ ทองคำ cover ได้ ที เฟก cover ได้นะครับแต่หุ้นเนี่ยนะครับเทคนิคไม่สามารถที่จะ cover ได้ทุกตัว นะครับหุ้นบางประเภท technical cover ได้หุ้นบางประเภท technical cover ไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แยกหุ้นออกมาเป็นประเภทให้ได้ก่อนนะครับ เรา เข้ามาเล่นหุ้นเราก็เหมือนโอกาสที่จะชนะแทบจะไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะเราจะไม่มีเครื่องมืออะไรในการที่จะไปรู้ว่าจะซื้อจะขายหรือจะถือดีนะครับเราก็จะไปฟังข่าวนะฮะ
อืม
ซึ่งเราก็จะเห็นว่า โอ้นะ วันนี้
ค่ะ
ฝรั่งเศสนะวิเคราะห์กันไปวิเคราะห์กันมาไม่เห็นเกี่ยวเลยเลย
อืม
ข่าวก่อนกับอิตาลีวิเคราะห์กันไปวิเคราะห์กันมาไม่เห็นจะเกี่ยวเลยเลยนะฮะ นะฮะแล้วก็วันนี้เกาหลีไม่วิเคราะห์กันอีกเลยว่าจะเกี่ยวอะไรอีก คือเอามาปนหมดแต่ถ้าการเมืองไทยนะเกี่ยว
ค่ะ
อ่านี่เกี่ยวแน่นอนนะครับถ้าเป็นเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเกี่ยว การขยับอะไรของทรัมป์เนี่ยเกี่ยวเพราะมันไปเกี่ยวกับค่าเงินดอลลาร์
ค่ะ
เนื่องจากว่าในภูมิภาคของเรานะครับเวลาซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าซื้อขายน้ำมันอะไรกันเนี่ยเรายังซื้อขายในสกุลดอลลาร์กันอยู่เลย นะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยกระทบเศรษฐกิจไงแต่เราไม่ได้ใช้เงินเงินฟรังฝรั่งเศสนะครับเงินปอนด์นะฮะเงินเยนในการซื้อขายสินค้าในภูมิภาคอาเซียนด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ประเทศนั้นเนี่ยมันจะมันจะยังไงนะครับมันจะเลือกตั้งประธานาธิบดีจะได้ใครมาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรานะฮะนโยบายของฝรั่งเศสจะทำให้เงินฟรังมันแข็งมันอ่อนมันไม่กระทบกับดอลลาร์ไม่ไม่มากระทบกับเรานะฮะเพราะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็นักวิเคราะห์ก็ฟังไอ้ฝรั่งมันวิเคราะห์มาทุกคนวิเคราะห์มานะครับ ก็ว่าไปเหมือนกับว่าเออกูเก่งอะนะถ้าวิเคราะห์ถูกก็ถูกแล้วถ้ามันพอดีนะครับสมมติวันนี้หุ้นขึ้นพอดีก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะมันได้ ไอ้ไอ้ตัวไอ้เขาเรียกอะไรชื่ออะไรมามาเลยนะมากะลองเออมากะลองดีกว่า
เอมมานูเอลมาครอง
มากะลองดีกว่าเรียกง่ายดีมากะ ลองอร่อยด้วย
no no accent ผิดเดี๋ยวอาจารย์ฝรั่งเศสว่าเอา
ผมพูดถึงขนมมากะลอง
<laughs> เอมมานูเอลมาครอง
เป็นมันเอ็มอ่า
จริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อาจารย์ฝรั่งเศสแนะนำหน่อยซิ
คือมันจะไม่เกี่ยวกับเรา อ่าคราวนี้คราวนี้นะครับ
ออกเสียงยังไงถึงจะถูก
คราวนี้เราอ่ะตอนนี้เราในภูมิภาคเรานะกำลังจะเปลี่ยนนะฮะ
อ่า ค่ะ
เราก็จะเปลี่ยนว่าเราจะไม่ใช้เงินสกุลดอลลาร์ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนละ
ค่ะ
เราก็จะใช้เงินสกุล สกุลท้องถิ่นนะครับ
อืม
สมมติว่าไทยไทยจะค้าขายญี่ปุ่นเนี่ยก็ swap swap ไปเลย swap เยนกับบาทไปนะฮะ แล้วก็มีใช้เงินบาทจ่ายเยนเยนจ่ายบาทเลยเงี้ยนะครับเป็นเงินคู่กันเลยอย่างเงี้ยไอ้ความสำคัญของดอลลาร์เนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆคราวนี้ถ้าในทุกๆภูมิภาคเนี่ยนะครับเริ่มใช้เงินสกุลท้องถิ่นในการแลกเปลี่ยนซื้อสินค้าโดยไม่ใช้ไม่ใช้ดอลลาร์จนกระทั่งก้าวไปถึงการซื้อน้ำมันเนี่ยนะครับไม่ต้องใช้ดอลลาร์เมื่อไหร่
ค่ะ
ให้เปลี่ยนประธานาธิบดีอเมริกาอีกกี่คนมันก็จะไม่กระทบกับเรานะฮะ
อืม
ที่มันกระทบเนี่ยมันกระทบค่าเงินดอลลาร์ที่เป็นตัวการในการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับผมคิดว่าสิ่งนี้นะครับนักวิเคราะห์ที่ไหนก็ไม่ได้พูดแบบนี้นะฮะ เพราะเขาไม่รู้จริง
ค่ะ
คือมันกระทบมันเราต้องดูว่ามันกระทบเศรษฐกิจไหมนะฮะ
อืม
แต่ถ้าตลาดหุ้นของเราเป็นตลาดแบบเล็กๆไปเวียดนามโอเคมันอาจจะกระทบผันผวนเป็นไปตามความเชื่อความไม่รู้ของผู้คนนะฮะแต่ผมเชื่อว่าคนที่เขารู้แบบผมเนี่ยที่เขาเป็นผู้จัดการ เป็น fund manager ต่างๆเขารู้ทุกคนแหละนะครับเขาไม่ได้สนใจหรอกนะครับ
อืม
อันนี้ก็ ความรู้ก็เก็บไปนะครับไม่นั้นมีอะไรก็แตกตื่นไปหมดฮะเลือกตั้งเดี๋ยวมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศก็มาพันหมดนะครับ
อืมเดี๋ยวเกาหลีใต้วันนี้
นะแล้วเราก็ไปเชื่อแบบผิดๆนะฮะ
วันนี้ก็ค่ะ
จังหวะนั้นจะจะเป็นจังหวะที่น้ำมันลงไปห้าเหรียญพอดีก็ไปโทษว่ามันเกิดแบบนู้นแบบนี้ปัจจัยของการขึ้นลงของน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับค่าเงินอย่างเดียวมันเกี่ยวกับ demand supply นะครับ
อืม
มันเกี่ยวกับโอเปกมันเกี่ยวกับ อะไรมากมายมหาศาลเลยแต่มันพอดีไปจังหวะตรงกับการเลือกตั้งแล้วก็ไปโยงมาว่ามันเกี่ยวข้องนะฮะเนี่ยนี่คือ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียก รู้ไม่จริงไง รู้ไม่จริงแล้วมาวิเคราะห์เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่านักวิเคราะห์นะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่นักวิเคราะห์เขาก็ไม่ได้ค่อยพูดกันเท่าไหร่เรื่องพวกนี้นะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นนักข่าวมากกว่านะฮะผู้อ่านข่าวชอบมาวิเคราะห์นะฮะ
ก็อาชีพเขาอะแหละ แต่เขาไม่อ่านข่าวมาวิเคราะห์แล้วก็จะทำอะไร
ใช่ จริงๆแล้วอย่างคุณม่อนเนี่ยผมผมผมว่าคุณม่อนเป็นผู้สื่อข่าวที่มีคุณภาพเพราะคุณม่อนไม่เคยวิเคราะห์เลยอันนี้ถูกต้องที่สุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ วิเคราะห์วิเคราะห์ไอวี
ไม่ถูกต้องที่สุดคุณ
แอล เมื่อเช้าอะ
ไม่
วิเคราะห์
คุณม่อนการวิเคราะห์คุณม่อนต้องบอกว่าใครเขาเป็นคนวิเคราะห์ถ้าเราเป็นผู้สื่อข่าวนะเออเราบอกเนี่ย
อ๋อ บอก บอกเดอะวังวิเคราะห์
วิเคราะห์นี่มาจากมาจากธนาคารกสิกรไทยให้ความเห็น
ค่ะ
หรือวิเคราะห์เรื่อง ไอ วี แอล แบบนี้อันนี้คือหน้าที่ของนักข่าวนะฮะ
ค่ะ มีที่มาที่ไป
แต่นี่มันกลายเป็นว่า คุณม่อนตอนนี้เป็นยังไงรู้ครับบางโบกเนี่ยนะครับเอานักวิเคราะห์ไปวิเคราะห์ข่าวอ่ะของนักข่าวอ่ะ
ไปก๊อปข่าวมาวิเคราะห์ เห็นแล้วไอ้น้องๆโบรกเกอร์มันบอกไปก๊อปมาพี่ม่อน
เออเนี่ยมันตลกมากนะเนี่ยมันอะไรมึงบ้าเปล่าเนี่ยมึงบ้าเปล่าเนี่ยเป็นโบรกเกอร์เนี่ยมึงต้องเป็นคนวิเคราะห์ให้ข่าวเขาไปอ่านว่าวิเคราะห์มาจากใครแต่การว่ามีโบรกเนี่ยโบรกใหญ่ด้วยนะครับไปวิเคราะห์ข่าวอ่ะ
ขี้เกียจ อืม อืม ใช่ใช่ใช่
ไปวิเคราะห์ข่าวของนักข่าวที่มันวิเคราะห์มาอีกทีหนึ่งอ่ะ
แล้วเขาไปจัดรายการด้วย คือบทบาทมันเพี้ยนไปหมดอ่ะ
ตลกมากอ่ะเป็นการ
คืออาชีพมันไม่เหมือนกันแล้วอ่ะ
ถูก
ไปแย่งอาชีพนักจัดรายการ
เออใช่ แล้วผมก็สงผมก็
ไปเป็นนักจัดรายการเองอะไรเอง จบข่าว
อ่า คุณม่อนแล้วก็ผมก็สงสัยว่ากลตมึงนั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยไม่ต้องเป็นอะไรกับเขาหรอก เขายังเก็บค่าตง
ไม่คือนักวิเคราะห์เนี่ยนักข่าวเนี่ยมันวิเคราะห์ไม่ได้คุณก็ไม่กล้าไปทำอะไรเขาแล้วคุณก็ออกกฎมันเต็มไปหมด
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
เออ
พวกใครพวกมัน
มันก็เลยเพี้ยนไปหมดนะฮะ
ช่างมันเถอะ ประเทศไทย ไทยแลนด์แลนด์โอเล่
ผมรู้ว่ามันทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันทำให้คนไม่ฉลาดมันจะได้หากินกับคนพวกนี้ได้ง่าย
ว้า จริงเหรอ
อ่าลองคนมีความรู้เท่ากันเนี่ยตลาดมันก็แต่ว่ามีคุณภาพทันทีมันก็จะมีประสิทธิภาพของมันมันก็จะไม่เคลื่อนไหวมากนะ
ค่ะ พี่หนึ่งนาทีจะหมดเวลาแล้วพี่
ครับก็อันนี้มีถามว่ารู้ได้ยังไงเจ้าของขายก็เนี่ยตอนขึ้นไปข้างบนแล้ววันแรกมันลงมาตุ้มแรงๆนั่นแหละแบบทีแอล
เจ้าถ้า
แบบ ทีเค
ฮะ
เอ็น นะครับยี่สิบเก้าบาทปั้งวันรุ่งขึ้นเอ้ยลงวอลุ่มออกมาเยอะๆนั่นแหละ
เจ้าค่ะ อ๋อ
สรุปว่าหุ้นที่อยู่ข้างบนนะครับคนที่มีหุ้นขายมีเจ้าเจ้าของคนเดียวที่ขายได้เยอะๆนะฮะ
เขาเรียกขายใหญ่ไหมเจ้าของเจ้าของอาจไม่ขายแต่ขายใหญ่ขายหรือเปล่า
คนอื่นไม่มีหุ้นขาย เขาไม่ขายในชื่อเขาหรอก
อ
เขาไม่โง่ขนาดนั้นหรอกนะฮะ
ืม อ๋อโอ้
ก่อนเข้าตลาดเขาได้จัดสรรแล้วหรือเข้าตลาดมาแล้วเขาจะโอนหุ้นไปอยู่ในมือกองทุนหมดแล้วล่ะนะฮะ
อืม
กองทุนก็ตั้งมาเป็นกองทุนกองทุนส่วนบุคคลอยู่ในสิงคโปร์แล้วก็ขายออกมาแล้วว่าใครขายกองทุนขายไง
อืมอืมเป็นความผิด
เขาไม่เขาไม่โจงขึ้นแบบว่าแบบว่าขายมาในชื่อของเขาหรอกนะฮะ
อืมอืมอืม
เขาก็จะมีกองทุนมา crossing ไปอะไรเงี้ยนะฮะไปสักพักหนึ่งราคาหุ้นไต่ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ขายข้างบนนั่นแหละนะครับ
อืม อืมอืมได้ได้อ่ะมีคำถามอะไรหรือเปล่าคะนักลงทุน เอ็มมานูเอลมาครงอ่าอาจารย์ฝรั่งเศสบอกเรานะ พี่เวลาพูดให้ถูกนะ เดี๋ยวอาจารย์ฝรั่งเศสเคือง
อ๋อใช่
พูดจา เอ็มมานูเอลมาครงมาครง
มาครองมาครอง
โอเคนะ อืมห้ามมากระรองล่ะ
มากระลองมันเป็นขนม
อืม <laughs> ปตทเป็นหัวหรือเปล่าพี่ หัวยัง
อะไรนะครับ
ปตทค่ะเป็นหัวไหม
ปตทนะครับเป็นหัวหรือยังเราต้องดูจากจากข้างบนว่ามันเป็นหัวผ่านมาหรือยังนะฮะ
อืมอืม
มันผ่านหัวเป็นหัวมาหรือยังนะฮะ ก็เราก็ต้องไปดูวันที่มันขึ้นไปนะครับที่ บริเวณของ สามร้อยสี่สิบนะครับวันนั้นที่สี่ร้อยยี่สิบนะครับปตทยังไม่เป็นนะ นะครับปตทยังไม่ได้เป็นนะ
ยังไม่เป็นหัวจ้า
บริเวณนั้นน่ะ คำไม่เป็นหัวถือว่าอาจจะมีโอกาสขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งที่ใกล้ๆกันนะฮะ
พี่นิพนธ์
แสดงว่าปตทมีโอกาสขึ้นไปแถวๆนั้นอีกทีหนึ่งหรือสูงกว่า
สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบค่ะ
สี่ สี่ร้อยยี่สิบ
โอเคโอเค
สี่ร้อยสามสิบวันนั้นสูงสุดแต่ราคาปิดสี่ร้อยยี่สิบนะฮะ
ค่ะ
ปตทนี่อย่างนะฮะสผดูที่
พี่นี่ สผปตปตทยังไม่เป็นหัว
ไม่เป็นไม่เป็น
จ้ะ
สผนะฮะสผก็ยังไม่เป็นนะฮะ อะไรบ้านปูอีกตัวนึง บ้านปูนะครับไปดูบ้านปูนิดนึงพอดีบ้านปูอ๋อมันเป็นคลื่นนี้อยู่
อืม
อ่าบ้านปูก็ยัง บ้านปูเดี๋ยวนู้นยี่สิบเอ็ดจุดสามผมดูนิดนึง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บ้านปูเป็นนะ
บ้านปูเป็นหัวละ
เริ่มเป็นหัวไปแล้วรอบมัดทอม นะครับถ้าไม่หลุดสิบเจ็ด สิบเจ็ดบาทเนี่ยก็คือก็เป็นการล้างหัวไปแล้วก็เริ่มมาเป็นตูดใหม่นะ แต่ปตทกับทสผยังไม่เป็นนะฮะ อ๋อลงนี่นะฮะฐานหินลงมาเจ็ดสิบสี่เหรียญแล้ว ตอนนี้เจ็ดสิบสี่เหรียญแล้วฐานหินลงมาจากเก้าสิบนะไม่กี่วันเนี่ย
ค่ะ
สูงสุดขึ้นไปหนึ่งร้อยสิบแปดเหรียญตอนนี้เจ็ดสิบสี่เหรียญนะครับ
ค่ะ
ถือว่าบ้านปูทำไมเป็นหัวไง
อืม
เป็นหัวละนะต้องระมัดระวังนะนะ คือหุ้นที่มีหัวแล้วมันก็จะเริ่มสร้างภาพของขาลงนะฮะ แต่ปตทปสผมันยังไม่เป็นนะสองตัวนี้
แล้วทียูเป็นตูดเป็นหัวหรือยังคุณจินจะ
นะครับก็ต้อง อะไรนะฮะ
ทียูคุณจินไอ้คุณน้องจินจะรับไอ้คุณน้องจินมันขายไปหรือยังหนูจะไปรับ
อะไร อ๋อ ที ยู เนี่ยมันขึ้นไปชนนะครับที่ที่หัวเดิมสองครั้งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็เลยเริ่มลงมานะครับแล้วเราดูว่ามันเป็นไหมนะฮะ ความดีมันยังไม่ได้เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะฮะ
อืม
คือวันนี้อย่าเพิ่งรับต้องขายก่อนนะครับ ดูคร่าวๆนะครับก็เป็น ไม่เป็นนะฮะมีโอกาสที่จะลงมาแล้วก็จะขึ้นสูงกว่าแถวๆนี้ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ามันต้องไม่หลุดยี่สิบเอ็ดบาทนะฮะ แถวนั้นน่ะ ยังไม่ได้เป็นฮะขึ้นมารอบนี้ไม่ใช่หัวนะครับ ยังเป็นไหลซ้ายอยู่นะครับ
อืม
ใช่ไหมหรือเช็คตัวนี้ทีหนึ่งใช่นะ นะครับ แต่ก็บอกว่าถ้าไปก็ไปได้อีกไม่ไกลหรอกไม่ไกลเท่าไหร่นะ
แอดวานซ์เป็นหัวไหมคะโหมากันเต็มเลยเอาตัวใหญ่เลย
โอ้ยแอดวานซ์มันไปมันมีหัวมันละสามร้อยแปดนะครับเราต้องดูว่า bottom มันอยู่ตรงไหนนะฮะ
โอเค bottom ไม่ยังคะ
ต้องถามว่าต้องถามว่า bottom หนึ่งสองแปดเป็น bottom ไปหรือยัง
จ้า
นะครับ อยู่ในช่วง sideway แล้วล่ะ แอดวานซ์เนี่ยหัวสามศูนย์แปดตูดหนึ่งสองแปด นะฮะ ระหว่างนี้ก็เป็นการสะสมหุ้นไปเล่นไปเล่นมาวนไปวนมานะครับ
อืม โอเคหมดแล้วนะ
ไทยพักตัวแบบไหนโอ้ไทยมันเป็นหุ้นขาลงนะฮะ
อืม
มันก็วิ่งมาวันเดียวนั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันก็ซึมซึมลงนะครับ
อืมออกไม่ทันละสิอ๋องเขาออกตั้งสามบาทเขาได้ตังค์กันหมดแล้วตัวเองออกไม่ทันละสิคุณธัญญา
ขายไปเถอะ
เขาจบกันแล้วไทยอ่ะเขาจบแล้วตัวเองออกไม่ทันละสิ
ออก ออกช้าล้างชาม
<laughs> ช้าล้างชามนะ
ใช่
เอ โอที
หุ้น
เอาตัวใหญ่
เอ โอ ที นะครับ
ค่ะ
อืม เอ โอ ที ก็ไม่มีอะไรนะครับก็กำลังจะดูดูว่ารอบนี้แล้วมันจะมาสร้างหัวไหมนะ
พี่คะพรุ่งนี้วันหยุดนะพี่
นะครับ สี่พัน
อ่ะ
เออถ้าขึ้นมาแถวๆนี้ เอ โอ ที นะถ้าทำท่าแบบนี้มีโอกาสสร้างหัวนั่นแหละ รอบนี้ขึ้นไปเนี่ย
คุณธัญญา
เออมีโอกาสสร้างหัวแหละ
เอลที่สร้างหัวสี่สิบสองบาท
นะครับ ยังไม่สร้างยังไม่สร้างต้องดูมันมีโอกาสที่จะสร้าง
ยังยัง อ๋อคุณธัญญายังไม่ได้เข้าไทยระวังเนาะเข้าอ่ะ
โอ้ลืมไปเถอะคุณเป็นขาลงเข้าไม่ได้แล้วนะฮะ
กระโดดลงจากเครื่องบินตายอย่างเขียดเลยนะ
ซื้อตีนซื้อทีมต่ำกว่าสิบเจ็ดนะ
<laughs> อืม เคทีบีเป็นหัวยังคะ
เราพูดตาม เราเราพูดถึงตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าวิธีการเล่นหุ้นโดยทฤษฎีเทคนิคนะ นะครับทฤษฎีทางเทคนิคการซื้อไทยอินเตอร์ทีต้องซื้อต่ำกว่าสิบเจ็ดบาทที่ต่ำเป็นโลเดิมของมันนะฮะ
ค่ะ
วิธีวิธีซื้อหุ้นตามทฤษฎีทางเทคนิคนะครับ
ลูกค้าจ่ายรอบวงแหมเป็นละสิ ช้า
ต้องยอมนะครับไม่งั้นใจหมดตัวนะ
<laughs> อ่ะ
แทสโก้มันสร้างหัวตั้งแต่สิบเอ็ดบาทแล้วนะฮะหุ้นเนี่ยเป็นขาลงอยู่นะฮะ
อ่ะ ทัสโก้ สามเอ็ดบาทจบ
คุณเป็น rebound ไปขึ้น B กำลังลงทำขึ้น C C ใหญ่ๆอยู่นะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
อ่ะได้ค่ะพี่พรุ่งนี้วันหยุดนะ
ครับ
อืมวันพฤหัสเจอกัน
วันพฤหัสเจอกันพอดีเลย
อืม
พอดีสี่โมงครึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สี่โมงครึ่งจบพอดี
อืมทำอะไรอะพี่
พฤหัสมีเมืองมีนั่นไงมันนี่เอ็กซ์โปไง
<laughs> มีมึงและมีกรูอีกแล้ว
เขาให้ไปพูด เขาให้ไปพูดเขาให้ไปวิเคราะห์แข่งกับหมอดู
อะไรเนี่ย เฮ้ยอ่ะไปเดี๋ยวไปละ
ไปกับกันทราไปกับกันกันทรากันทรา
ได้ละ โอเคขอบคุณนะคะ
โอเค ครับสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณสำหรับนักลงทุนที่สนใจในเรื่องราวของอ่าหัวกระตูดของคุณนิพนธ์เราจะเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนแล้วนะค่ะใครสนใจรายละเอียดอ่ะ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม นะโทรไปจองได้แล้วนะจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม หรือ แอท บี แอล แอล เอ็ม ไอ นั่นเองนะคะกับเรื่องราวของข้อมูลการลงทุนนะคะก็ต้องบอกได้ว่าอะไรที่เป็นอะไรก็มีอะไรหลายอย่างที่จะทำอะไรกันได้อีกเยอะเลยเรามาหาอะไรอะไรกัน <laughs> อ่ะบ้ากันไปแล้วนะคะนักทุนอ่ะขอให้ทุกท่านที่กดไลค์ของพี่ม่อนนะคะมีความสุขมากๆแล้วก็มีกำไรได้ด้วยนะท่านที่กดไลค์มาขอบคุณมากๆนะไปละสวัสดีค่ะ